หลังนี้ก็จบแล้วนะครับ เป็นงานต่อเติม น้องมีมา มีโครงมาซามูไรมา ประมาณ 30% ทั้งหมดนะครับ ก็ต่อเติมใส่สี ยัดสีให้น้อง โอเคป่ะ เออ ได้นะ จบแล้วเดี๋ยวก็มาต่องานแก้ที่แขนอีก เป็นงานฝากไว้ด้วยครับ งานมือบ้านๆนะครับ ขึ้นห้างไม่ได้ เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ จบแล้วหลังนี้ ประมาณ 10 รอบได้ป่ะ 10 รอบ โอเคนะครับ สักลายสมุทรปราการครับ ปากน้ำ